ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตร วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2566 มาดูดาวเรืองอายุ 66 วันนับจากวันเพาะเมล็ดนะครับ ดอกก็ทยอยเริ่มออกเรื่อยๆแล้วนะ นี่นะครับ ไม่ใช้สารเคมีกำจัดแมลง ไม่ใช้สารเคมีกำจัดเชื้อรา นี่ครับ กลม ดอกกลม ดอกสวยนะครับ นี่ไง นี่เลย โอ้ครับ ดอกออกโบโบเพียบเลยนะครับ นี่นะครับ ดาวเรืองอายุ 61 วันนะครับ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับ ผลออกมา ดีจริงๆ นี่นะครับ ใครสนใจวิธีการปลูกแบบ ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับ ว้าว ดอกสวยจริงๆนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยอดเลย คือดาวเรืองทั้งหมดของเรา โอเค ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ